ยังเลขเอาน่ะแป้งให้เจ้าแบบหนึ่งหาศูนย์ให้เด้อแป้งเป็นหนึ่งหาศูนย์กับหนึ่งหกเด้อ
เดี๋ยวจะมา
โอ้ย เพื่อว่าศูนย์ห้า บนบนล่างศูนย์ห้าโมงว่ะ เอา
ไปดีพี่น้อง
นะอุ้ยมาแล้วบอก
<laughs> เอาแม่นบ่ ฮอดพี่น้องเอ้ยนานมันหนาเหลืองอยู่
สวัสดีพี่น้องเอ้ยสวัสดีอีกรอบ
เอาเจ้าของคลิปยังบ่ได้สบายดีก่อนเนาะ
นะ ยังบ่ฮู้ว่ามาตอนไหนโอ้ย มันกระซุบกระโซมลงไปเลยห้องแล้ว
อืม
แต่พอดีไอ้แก้วไปรับ
ไปรับเพิ่นมาจากบอนสัมภาษณ์ พาสปอร์ตพี่น้องเอ้ย
นี่ก็สิเข้าไปนอนหมองอันโรงแรมที่เจพระอำลาภาพเคยมา
ข้างๆเฮือนี่แหละพี่น้องโรงแรมพันดี
อยู่ยากก็
ส่วนเพิ่นนอนนำอยู่เฮือนอยู่แต่มัน มันบ่สะดวกมันมันบ่มีแอร์ยามเพิ่นร้อนหานอนก็ได้อยู่
ไม่เป็นไร ค่ะ ห้องน้องนะนอนห้องแอร์ได้อยู่บ้านก็ได้แอร์อาร์ต
เอาห้องนอนก็แอร์ <laughs> เหมือนบ่แอร์วุ่นๆอยู่
บอก บอก มาสกีบเอาบ่
บ่บ่กินโลดเอาให้หลานแหน่ เพื่อเพิ่นสิแล้วจนค่ำพี่น้องเอ้ยคนหลายคนเฮ็ดพาสปอร์ตหลายแท้หลายว่า
โอ้ย
อืม
จนปวดหัวบุบบุบแม่ออกมาเนี่ยลืมแล้วเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วออกมาจากบ่อนเฮ็ดพาสปอร์ตก็เศร้าปวดหัวเลย
มันคนหลายอีกแล้วมันก็ฮ้อนแบบนี้นะ มันนี่พาล่อตามล่อมันปวดหัวสิคะ กิน ไอศครีมเย็นๆไปครับ มื้อแลงจะพาไปทางใดเนาะมื้อแลง
พาไปนั่งเย็นๆแคมป์คอง
แกมของบอก
ไปแคมป์คองมาแล้วอยากไปไสแล้วก็เว้ามา
บ่จัก
ตามใจแขกนะนี่แขกมาเฮือนมาซานนี่
แล้วแต่ผู้สิพาไป
ไปไสก็ได้ไปแถวนี้ละแถวใกล้ๆนี่ละ
บ่ต้องไปไกลดอก
อืม
เพราะว่าแม่ก็แป๊บนึงก็มานอน พักผ่อน
ขายเครื่องครับพี่น้อง
อืม แต่ว่าก็ยังบ่แล้วเพราะว่า มื้ออื่นน้องกิ๊กก็สิได้ไปอัน เฮ็ดบัตรประชาชนพี่น้องนะ เย็น ค่ะเอาซื้อสบู่ แปรงสีฟัน เลือกไปแล้วทานแล้ว ฮอดโพดโพด มาฮอดแต่ว่า
ทองบาทเงินบาท
เขาต้อนรับนั่นเลย
สามล้านบาทเอาออกก็บ่ได้
เขายิงปืนลั่น
เออเสียงปืนแตกสามบาทพี่น้องเอ้ย
ถอนเงินก็บ่ได้ เงินบาท
เจซีฮอดเฮือนปุ๊บเขาก็ยิงปืนตุ่มตุ่มตุ่มพากันตื่น
สามล้านบาท ถอนก็บ่ได้ เขาบ่ให้ถอน
เสียงผู้ใดยังก็ยังไปสืบข่าวอยู่
แต่เขาเอาลงเฟซสิแบบ
อืม
เนี่ย
เขาใครแต่เงินบาท
ข้างหลังนี่แหละใกล้ๆมันจะก็ยิงปืนขึ้นฟ้าพี่น้องเสียงปืนดังๆพากันแตกตื่นออก
เอาออกมาถอนนำเขาก็
คือสิกล้าจะยิงกลางเมืองเหรอ
ได้ อ่ เขาอยากลองหุ่นใหม่บ่หรือว่าแนวใด
มื้อนั้นนางมาลาขึ้นมานางบ่ได้นอนนี่บ่
บ่นางกลับพานางไปกินข้าวแล้วก็ นางกลับประมาณหก หกโมงกว่า
ขึ้นไปขึ้นมากับไผ
เช้านี้ได้หลานเพิ่นได้ตะแป๊บพาขึ้นมาพี่น้อง
เอาแป๊บนะ
ขึ้นมาก็ปกติก็แล้วแต่เว้นอยู่ดอกผู้เกี่ยวบัดบ่เอิ้นบ่ บ่จื่อชื่อตัวเอง ก็สิแม่
บ่ชื่อหยังเขาเขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นนางว่าซั่น
นางคำบอน
นางคำบอน <laughs> นางก็เลยแบบว่า
บ่จื่อชื่อตัวเอง
นางก็บ่ไปเด้ของนางท้าวนางเขาเอิ้นต้องเอิ้นท้าวนาง
อืม ก็เห็นในรูปก็คือผู้หญิงเด้เนาะพี่น้อง
อืม
อืมบัดเลี้ยวเบิ่งตัวจริงก็
นมกับโจโก้ว่าซั่น
นมสวดโจโก้อยู่สิว่าได้ไดซะ ก็ไปถามว่านั่นแขกอันเขาสัมภาษณ์เพิ่นก็ว่าอันบ่ได้สัมภาษณ์เรื่องอันนั้นเลยสัมภาษณ์ว่า เจ้าผ่าหรือยังแบบว่า <laughs> ตำรวจเพิ่นสัมภาษณ์สัมภาษณ์ว่าเจ้าผ่าแล้วบ่ว่านมแท้บ่ว่าเจ้าผ่าทั้งลุ่มแล้วบ่ว่า
อืม
เอ้าวะ บ่ได้ถามประเด็นอื่นเลยวะ
เขาบ่ได้ถามว่าว่านางได้ผัวจักผัวเหรอ
อืม เออเจ้าก็งามได้เนาะว่าว่า
อืม
เออผู้บ่าวย่องซ้ำพี่น้องเออมาเล่าเพิ่นเล่าสู่ฟังแล้วก็หัว
ไปของข่อยนั่นว่าบ่ม่วนว่าบ่ม่วน
ว่า
อืม
เป็นอะไรว่าอะไร
คือป้าเนี่ยจ้ะ เธอบ่ทันได้บอกให้เฮ็ดอีหยัง
เอ้า <laughs> เจ้าเห็นหยังได้
เดี๋ยวหูข่อยบ่ได้ยิน
จำจำจำโป้เหรอบ่หรือว่าไปจำจำก่อนเพิ่นบอกบ่ <laughs> เขาฮอดแล้วจำโลดบ่ เจ้าหน้าที่บ่ทันให้แปลโป้เพิ่นแปลก่อนแล้วพี่น้อง
ก็ฟ้าวแท้
เออ
ครับเกิดแบบอันนั้น ครับเกิดครับเก้า
เออหูก่อนอีกแม่นบ่
อืมคือหูดีแหละเออ
อืม
เขายังไม่ทันได้บอกเลย
โอ้ยหกหนึ่งหนึ่งมีลุ้น
หืม เลขจังโมง ไม่นี่หวยลาวเพิ่นก็สิมานั่ง
ห้าโมง
โซกันเรื่องหวยอยู่นี่แหละเรื่อง
มีสุ่มหวยนะพี่น้องอยู่เพื่อนนี่เอ้ยเพิ่นก็ขายเลขสุ่มเลขลาวเพิ่นว่าเลขหก
จะบ่ฮู้สิซื้อเลขอิหยัง
บ่รู้คือกันดวงบ่เปิดส่ง
โอ้ได้ได้
ปีนี้บ่ได้
แม่นคือกันทำมันบ่ซื้อหัว
อืม
บอบอบอ
ข้อยก็บ่ได้ซื้อเลย
ขายถึงเลยนี่เป็นนวดนี่ก็ยังไม่ได้อัปเดตราคานี่
อืม
มันต้องถูกกว่านี้เป็นนวดนี่ก็เมื่อยเลยเป็นเงินมันถูกแล้ว
เท่าใดแล้วมื้อนี้นะเงินนะ
บางคนว่าหกศูนย์แล้ว
ตาย มันโพดมันโพ
แม่นบ่ซั่นเลขเงินหกศูนย์บ่มื้อนี้
เออในเงินเบ้า
เดี๋ยวจะงั้น
เออได้ยินหลาน
เอากีบไปแตกบาท
อ่า
หลานสาวเว้าว่า
ได้เลย
ไปเบิ่งห้องพัก
กีบแตก
กีบแตกบาท
นำกันก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้เอากีบเปลี่ยนเอาบาท
มันบาทแตกกีบ
หกศูนย์
เดี๋ยวจังน้อยจังสิย่างไป
มันเงินบาทแตกกีบเท่าไหร่
เปิดห้องไว้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย
อืม เบิ่งห้องเจเพิ่นว่าสิหรูหราอลังการสมมันนอนในเมืองบ่เนาะ
อืม ค่ะ แบบห้องที่เคยขึ้นมาพักกับพวกเจๆเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
บ้านก็เล่นมาก็เล่นหนู
เจ้าได้นอนแล้วบ่
ติดตาม โอ้ยสองสามเทื่อแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้จับไปเบิ่งกันพี่น้อง
มันออกบ้านนี่มากับหนู
ฮอดห้องแล้วพี่น้อง
ถึงห้องแล้วพี่น้องเอ้ย
โรงแรมฝันดี
สองศูนย์ห้าค่ะซื้อเด้อหวยมื้อนี้หวยลาวก็ได้
หนึ่งหวยลาวเจศรี
เขาจะนอนแบบ เมื่อยแฮงโพดโพ แล้วก็สิให้อัน บ่าวแก้วพาไปอันซื้อเสื้อผ้าอยู่ค่ะ ซื้อขึ้นมาสุดหนึ่งแต่ว่าเป็นเป็นกางเกงขาสั้น เตียงคู่ค่ะนอนกับหลานสาว ห้องแฮมฝันดีคือเก่านั่นแหละอืม แต่จักสิฝันหรือบ่ล่ะมันเมื่อยแห้งแล้วก็สิบ่ได้ฝัน <laughs>
ฟันแล้วเออก่อนว่าฟันยัง
เมื่อยเด้แก้วเอ้ย คือเมื่อยคือม้อยเด้เด้
เมื่อยนั่ง
อืม
อาจจะแม่นเมื่อยเนาะ
เมื่อยนางถ่านางรถขึ้นมากะเมื่อยเพราะแห้ง
แม่นมันอากาศร้อนนี่ก็อากาศมันร้อนเนาะ
อืม อ้าวโพดโพ
ถึงใจยังบ่ห้องรู้เป็นอะไรเป็นตาฟันดีเลย
ค่ะ ก็ดีกว่าลงปากเซนะคะ
เมื่อลองนอนเมื่อบ่เคยมานอนจักเทื่อ
เหรอ
มีแต่มาส่งเขายามมาลาแล้วก็
<laughs>
ก็นุ่มดีเลยเนาะแต่ยังได้ไปนอนอยู่ในห้องนอน
มานอนแต่ละเทื่อนี่นี่แหละอันพวกเพิ่นพากันต่ำขอบอันนี้แหละค่ะ
นะ
นาแข้งนะ <laughs>
เออ กระตกเตียงว่าซั่นเนาะ
จักแบบว่าน่าสิแบบว่าเฮ็ดให้มันอันที่นอนกวมเนี่ยเด้แบบว่า
เออ
แล้วก็
อันนี้มันอันอันนี้มันหนักกว่าเตียงแม่นบ่เนาะ
นัก เออพวกนางกระเทยนั่นลางเทื่อมื้อดีคืนดีไปแต่สิเมาๆมาแล้วก็นักแข้งนางน่ะบ่ได้หยัง
เขาสำหรับให้เหยียบนำเด้ให้เหยียบนำเด้
เออ
เออ
<laughs> มาแต่ละเทื่อลางเทื่อนั่นนอนสามคนบางเทื่อน่ะนางเจี๊ยบน่ะนอนนอนอยู่หม้องนั่นนี่แหละ
เออไปอยู่ลงลุม
<laughs> แล้วแกก็นอนข้างดังนี้
ไปแล้วไปยา
ว้ายไก่หรือเปล่าห้างเสื้อผ้านี่ไก่อยู่
ไปสิห้างไปให้ร้านถ่ายอยู่นี่
อืมอืมอืม เดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อผ้าอีกกัน
เงินเงินบ่อยากได้หยังบ่ซะบ่ซื้อบ่อยากได้หยังบ่
ไม่รู้จะเอาอะไร
ไปซื้อหยังบ่
ถือใจก็จะซื้อมาให้ค่ะ
เออให้เราเลือกให้
อืม ให้หลานท่าอยู่นี่แหละอาบน้ำรอปะเอา
ไปสอบ
ไปช็อปกัน ตามไปนะแม่ ตามไปนะแม่มัก มักซิดาย่างไวๆ <laughs> ว่าทันจ้อย อ๋อ บอกแก้วพาพาเลาะในเมืองก่อนนะคะ
บ้านเป็นผู้มาซื้อ ต่างถิ่น
เออ
เราในเมืองในเวียงในวังครับพี่น้องเราช้อปปิ้งเพิ่นพาเพิ่นไปใช้เงินเงินเพิ่นหลาย ละลายทรัพย์เพิ่นแหน่เพิ่นให้ปวกกัดนี่ยามฝนนี่
<laughs> ค่ะ โดนแล้วบ่ได้ขึ้นมา
เออ
แล้วจักสิได้อีหยังล่ะ ซื้อเสื้อผ้าจักสุดเนี่ยก็พอ
ตอนนี้จะตก
เดี๋ยวมื้อแลงก็จะไปหาจิบจิบ เพราะอันหายปวดหัวค่ะ ผู้บ้านนอกก็จะเข้าเมือง
บอกแก้ว
<laughs> ผู้ในเมืองก็จะออกบ้านนอก
แก้วอยากเมื่ออยู่บ้าน แม่นหน้าที่การงาน ทำงานอยู่บ้านเฮ็ดนา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายพุ่นแหละ
แต่ก็ม่วนอยู่กับธรรมชาติบ้านนอกก็มันก็ม่วนอีกแนวหนึ่ง
ม่วนม่วนอย่างสบายใจ
โดนๆก็เข้ามาเทื่อเมืองก็ได้ อ้าวมื้อนี้วันพระบ่
มื้ออื่นสิลงใส่บาตร
อ๋อพอต้องเห็นเขาเจ้าขายขันหมากเบงหลาย ร้านไหนคะร้านไหนคะ
จะได้แม็กบอกห้อง
จ้า
เออห้องแม็กห้อง
จะได้ส่งหรอกว่าเสื้อนั้นอะไรก็ได้ดอก อ๋อบ่าวแก้วคือเพิ่นคือพามาร้านหรูหราแท้คะ จะมีเงินซื้อบ่อ้าย
เอาเงินเป็นกระเป๋าบางใหญ่ๆเนาะ
ไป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 ค่ะไปเลือกเบิ่งค่ะ เรื่องมาเข้าร้านหรูหรามาหอนแท้คะ เพิ่นให้อนุญาตถ่ายอยู่บ่
ถ่ายได้
เหรอ โอ้โห คือสิเข้าร้านของเอ้า นั่นต้อนรับอีกแล้ว
นะไป
มาในหันกับเขายิงปืนต้อนรับ มาในนี่เพิ่นเข้าเจ้ากับแกงเกิบต้อนรับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ ถ่ายได้บ่ ถ่ายแล้ว <laughs> ว้า
อันส่งส่งผู้หญิงอันของแม็กมีอยู่บ่ส่ง มีแต่ของผู้ชาย
โอ้ย ของผู้ชายผัด
ส่งผู้หญิงมีอยู่บ่อยู่นี่ โอ้ผมขอพี่ห้านไว้พาผู้หญิงมา
แม่นบ่ เพราะว่ามันอัน
ไฟแม็กจะได้ของผู้หญิง
มันบ่เหมาะว่าซั่น <laughs> อันรู้เกินไป
มันรู้
เออ มันไม่เหมาะกับเธอลิซซี่
<laughs> ลิซี่
เธอไม่มีเงินซื้อ ร้านที่สอง
มาหันที่สองพี่น้องหันที่สอง
ร้านเจออกกี้นะคะเจ้า อนุญาตถ่ายอยู่บ่คะ ใส่น้องเจ้าของร้านก่อน เดี๋ยวหาเลือกเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ร้านเจออกกี้เพิ่น
ที่ส่งส่ง
ได้อีหยังนะคะ ได้หลายโตอยู่บ่
หลายอย่างหลายแนวพี่น้องนี่เต็มถุงนี่เบิดอยู่พันกว่าบาทนี่เจซีซอกกระหน่ำนี่
<laughs> เบาๆค่ะ
อืม
เบาๆค่ะ ร้านอะไรนะ
คำน้อย
คำน้อยบูติก ไป
เบิดที่ฟ้าเงินเบิดแล้วก็เมื่อที่บอก
<laughs> เข้าไปร้านสลูหราเพราะว่าบ่มีเงินซื้อเพราะว่า ไปพี่น้องเอ้ย กลับไปที่พักค่ะตอนแลงๆเดี๋ยวสิให้อันไอ้แก้วเพิ่นพาไปอันนั่งจิบชิวๆ
สิใส่สุดใหม่นี่แหละพี่น้องเพิ่นสิใส่สุดใหม่
พออันพอหายปวดหัว เดี๋ยวจะติดตามมาแลงเทื่ออัน
เออแล้วมาจะหอดคำเนาะ
ทางช่องอันไอ้แก้วกันแล้วกันพี่น้องจ้า
ส่งเลยสองส่ง
เอาไว้คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่พี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเป็นกำลังใจให้เจซีและกระเบาแก้วน้ำเด้อจ้า
โอ้ยพี่น้อง
แล้วเราก็จะเดินทางไปกทมด้วยกันนะคะ น้ำหนาพระทางคือไอ้แก้วแหละพาไป <laughs> ไปพี่น้องสวัสดีจ้า
สิพาลงทางเอา